ถึงเวลาของการ unbox
พี่บอล ถึงซอกหู
ซาร่าของเราแล้ว ในความคาดหวังของเราผลิตภัณฑ์สินค้าทุกอย่างที่แบบ
อ๋อดูละเอียด ดูละเอียดมา
collab กับน้องเนยอ่ะเขาจะมีถุงใส่
ก
รูปน้องเนยให้เช่น
พักกินน้ำน้องเนยเราไปพักกินน้ำก่อนดีไหมครับ ดีไหมครับ
เนี่ย
โอ้
ของ Converse เขาใส่เป็นกล่องมาแล้วเขาก็มีถุงอันนี้มาให้
ห้านาทีก่อนก็แล้วกัน
นะ น่ารักน่ารักเงี้ยอันนี้ของ Converse นะคะ
เนาะ อย่าพักสักสิบห้า
ของซาบีน่าก็ม
เอาไงดีคู่นี้น้องเนย
ี แต่อันนั้นเขาก็จะบอกอยู่ว่าซื้อครบสองพันอะไรอย่างเงี้ยถึงจะได้ ซึ่งเราก็ซื้อครบ ถึงราคามันนั่นแหละ
เก็บไว้ก่อนนะสั่น เขาเชียร์ให้น้องเนยหอมแก้มพี่ปูเลยอ่ะแล้วพี่ปูจะรอดเหรอ
ตึงตึง อ่ะนี่ ห่อมาเป็นจังซี่
ไอ้ไอ้ไอ้หลอกล่อเอ้ยหลอกล่อหลอกล่อทำอะไรไม่ได้
จังซี่ อ่ะเป็นถุงซาร่า
น้องเนย
เป็นถุงซาร่า ไม่ได้มีลูกสาวเลยได้ๆเสียใจนะ
พี่โชกุนนะครับ
เอ๊ะมาแล้วนี่
เออโอเคสควอตพี่ไม้สควอตอยู่ตอน่นี้หน้าท้องแข็งแรงแล้ว
นี นะคะ
โอเค
อ่ะมีป้าย ป้ายลูกสาวนะคะแล้วก็นี่
ไกลไปครับทุกคน
กิมมิคตรงนี้ที่เราชอบที่เราอยากได้ก็คือเพราะสิ่งนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเทียบกัน
เอาแล้วนะเริ่มต่อไปครับปัตเตอร์แม่
เดี๋ยวเทียบกันให้ดูนะคะอันนี้ของ ซาบรีน่านะ
ไม้พิวรักครับทุกคนตบมือให้หน่อยครับ
อันนี้ของซาร่านะ นี่เขียน Butterbear ดูด้านหลังนะคะ
เราไปกลางเวทีดีไหมเพื่อมอบของขวัญให้กับพี่ไม้
ด้านหลังของซาร่าก็จะ Butterbear
ดีไหมครับไปครับไปกลางเวทีกันครับ
กับ ซาบีน่าเนาะ
เป็นไงครับ
ส่วนอันนี้เขียนว่า Butterbear เฉยๆอย่างเดียวแต่ว่ามีรูปหน้าลูกตรงนี้
โอเค
เราก็เลยชอบไง
และทุกคนครับและนี่คือรางวัลของผู้ชนะใน
ซึ่งเขาไม่ได้มีส่วนไหนบอกเลยว่าเป็นซาร่า
บัตเตอร์แบร์ A E I O U พี่ไม้พิรัต
ซึ่งเขาบอกว่า
น้องเนยนี่เลยครับอ้อมกอดจากน้องเนยครับ
นี่มีป้ายอยู่ข้างใน มีป้ายอยู่ข้างในตรงนี้ซาร่ามีคนเขามาเล่าให้ฟังในคลิปนะว่าป้ายแถบซาร่ามันมีหลายสีแถบขาวแถบดำอะไรมีเกรดของผ้าอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมาย
มือหน่อยครับตบมือหน่อย พี่ว่า
อ่ะอันนี้ก็มี Butterbear ใส่ให้ดูนะคะ
น้องเนย เล่นเกมต่อครับ
อันนี้ก็คือเป็นไซส์เด็กโต
ใช่ไหมครับน้องเนย ใช่ อยากเล่นเกมต่อเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอแล้วเกมนี้มีชื่อว่า
ผ้าอันนี้จะหนากว่านะ
ใบ้คำแบ่งกลุ่ม
อันนี้แพงกว่านะคะ อันนี้ ราคาเต็มอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบ
วิธีการเล่นนะครับเราจะแบ่งทีมพี่ออกเป็นสองทีมคำตอบแล้ว
พอในนี้มี Butterbear
ต้องยกมือและพูดชื่อทีมที่หนึ่ง
ด้วย อ่ะ ดูนี่
ของพี่โอ๊ตคือทีมสอง
น
พี่พาเวลพี่ภูพี่กอมเจ้าคุณทีมหนึ่ง
ี่ อันนี้คือ
ทีมหนึ่งแล้วตอบ
ไม่ได้ปรับไม่ได้ปรับอันนี้นะ
โอเคไหมฮะ แล้วถึงจะได้ตอบนะ
ไม่ได้ปรับสายข้างหลังเป็นไซส์เด็กโต
จะได้รู้ว่าใครรู้ก่อนนะ มีทั้งหมด สี่ข้อด้วยกันนะครับใครทำคะแนนได้มากที่สุด
มันก็จะมีความแบบ
จะเป็นผู้ชนะ
สั้น
ซึ่งผู้ชนะจะได้รับรางวัลครั้งนี้ต้องบอกเลยว่ายิ่งใหญ่มาก
หรือว่ามันเป็นปกติของมัน ถามว่ามันก็มีความหลวมนิดนึงอ่ะ
คำชื่นชมจากด้อมน้องเนย
นี่เป็นไง
ด้วยคำว่า
ให้ดูป๊
น่ารักมาก
บ นี่อย่างนี้
น่ารัก
หมวกและถุงนะคะ ประมาณนี้ จบการ unpack ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ
เอางานไปเหรอครับ โอเค
วันนี้ก็ประมาณนี้ละกัน วันหน้ามาใหม่นะ เราเจอกันค่ะ บ๊ายบาย
รู้ไหม